สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ บุญผลา พาโชค มื้อนี้ก็เช่นเคยครับพาพี่น้อง มาชมทางเขา คำชะโนด2ครับ วัดป่าคำชนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ผมมี ปู่องค์ดำมา วัดป่าคำชนครับพี่น้อง ครับ ปู่องค์ดำก็คือสีเคยคุ้นหูครับก็เคยได้ยินเสียงครับก็คือเคยได้เห็นเพิ่นอยู่ครับผมเพราะว่าช่องผมก็เคยนำเสนอไปแล้วครับ เพิ่นเป็นสายบุญศรัทธาของ สายย่านขององค์พ่อปู่องค์แม่ย่าครับผม ครับคือเพิ่นเป็นพญานาคคือกันพี่น้องครับ แต่ว่าองค์ของ ปู่องค์ดำนี่ เพิ่นฉายาเพิ่นก็เป็น ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชพี่น้อง ครับก็พอดีครับสบ โอกาสพอดีครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิพาพี่น้องเข้าไป ทักทายหรือว่าสอบถาม สารทุกข์สุขดิบตัวเลขตัวงามๆตัวสวยๆให้พี่น้อง ได้เมืองได้ชมกันเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือ ทางเขาพี่น้องคำชะโนด2ครับงามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย ครับผู้ใดบ่เคยมากะ เชิญนะครับเด้อครับ คำชะโนด2วัดป่าคำชนครับ พบภูมิเพิ่นดีนี่ครับ ของแท้แน่นอนครับพ่อปู่แม่ย่าเฮาอยู่นี่แหละครับ ครับ ปู่องค์ดำเพิ่นก็มีสายย่าน ครับ พ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา ครับนาคราช ชื่อเพิ่นก็ม่วนม่วนพี่น้องครับ ไปพี่น้อง ได้เวลาแล้วตอนนี้ผมเหลียวเห็นแล้วครับผม ครับ เดี๋ยวสิพาไปเอาตัวเลขงามๆดีๆกับพ่อปู่องค์ดำครับ ว่าพื้นสรรพคุณคุณภาพครับ ที่เคยได้ตัวเลขมานี่ หลายงวดต่อหลายงวดพี่น้องขอให้สุผู้สุคนได้ตัวเลขแล้วก็เอาโชคเอามันเด้อพี่น้องเด้อครับไปฟังนำกันครับพ่อปู่องค์ดำเพิ่นสิว่าจังใดครับ เรียนเชิญพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อปู่องค์ดำครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของไก่พารวย ฝันพารวย แล้วก็พ่อบุ
บุญผลาพาโชค
ญผลาพาโชคเด้อค่ะ
ครับ
มื้อนี้จะมา คุยว่าปู่ดำนี่ มาได้จั่งใด จ้าแล้วก็ให้แนวทางมาแบบใดแน่ ก็จะมาเล่าสู่ FC ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับครับผม
ก็ เคยไปรับขันของปู่ดำนี่มาแล้ว6 ปีเนาะค่ะ ก็รู้สึกว่าให้แนวทางมากอะ ได้ดีมาตลอดค่ะ ก็มีหลุดมั่งแต่ว่านาน นานหลายปีอยู่2 ปีอาจจะหลุดสักประมาณ2 ถึง 3 ครั้งใน2 ปี เนาะค่ะเนาะ ก็สมุดเล่มนี้จะเป็นสมุดบันทึกพึ่งบันทึกให้เพิ่นในปีที่ผ่านมานี่ที่ว่า เปิดโควิดมาที่กองฉลากเพิ่นเปิดใหม่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็คือ สมุดเล่มนี้ก็เพิ่งบันทึก ที่เคยบันทึกให้เพิ่นแล้วนั่นมันเต็มไปเบิดแล้ว ก็เลยเก็บไว้บ้านเอาอันแค่ปีนี้เนาะย้อนหลังไปหลายมันก็
ค่ะ
สิอันนี้นี่ค่ะ
3-4 งวดนี่ก็ฮู้
จ้า อันนี้ก็คือเพิ่นถือ79เนาะที่เพิ่นบอก
ค่ะ
จ้า อันนี้เพิ่นจะถือ39ค่ะ ตัวนี้ถูกทั้งล่างทั้งบน59 15อันนี้เพิ่นถือเนาะค่ะเนาะถ้าผู้จำได้ก็สิฮู้ว่า เลขออกอีหยังมาแน่ค่ะเลขที่เคยออก5538ซึ่งปู่เพิ่นให้3858ลูกศิษย์ผัดตัดเลนแค่2ตัวค่ะผู้ใดที่ว่าท่านเจ้า เล่นเป็นท่านเจ้าก็ได้3ตัวอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้จำ เร็วๆนี่ก็คือที่ผ่านมาก็เป็น05ซึ่ง FC ของแม่ฝันกับไก่พารวยนี่เคยมานำเสนอแล้วเที่ยนึงคือมันจะให้15แต่มื้อสุดท้ายเพิ่นบอกว่าพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นเลข0เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ออก05ค่ะ อันนี้ FC ก็สิเคยได้ยินได้ผ่านมาอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มา งวดนี้คือจริงๆแล้วมันจะ19ก่อนจะมาเป็น05พอดีเปิดเห็นว่างก็เลยให้ปู่เขียนก่อนก็เลยนำเสนอตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ช่วงเลข19นี่เพิ่นให้มา519เลขออก19เนาะก็เข้าตรงๆอยู่ แล้วก็จะมีอีกงวดหนึ่งเพิ่นให้369ปู่เห็นเลข5มันอยู่ข้างบนเลข6จ้ะซึ่ง FC ก็สิได้เห็นผ่านตามาอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้ะ แล้วมางวด ที่ผ่านมาที่ออก72เนาะค่ะ ก็ให้72จ้ะ
ค่ะ
เลข3ตัวก็จะมี319วง19กับ72จ้ะอันนี้จะเป็นเลข5อยู่ข้างล่างจ้ะ ก็จะมีให้เห็น งวดนี้ กะเพิ่นก็เขียนให้แล้วจ้ะ ซึ่งอยู่ในตัวนี้ ยังบ่ทันได้เฮ็ดออกให้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
งวดวันที่16นี่เนาะ
ค่ะงวดวันที่16 ที่จะถึงค่ะ
วันที่ 16 ครับ
ก็จะมีปู่เพิ่นบอกว่า เลขตัวนี้ มานี่ก็คือ63เนาะจ้าเพิ่นให้เพิ่นวงให้แต่15นี้สวยแล้ว
ครับ ครับ
02อย่าเพิ่งเอาแต่ว่า เลขตัวเด่นที่สุดคือ เลขที่ ให้ตัวเดียว
ครับ
ให้เล่นตัวเดียวคือ5และ1และก็6 เป็นเลข3ตัวเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเพิ่นจะไม่ย้ำเน้นให้อีกที่หนึ่งคือเคยบอกแม่ฝันมาก่อนว่า
ค่ะ
ผู้ที่จะเล่นสายรูดสายวิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
รอก่อนแต่ว่าตัวที่สวยที่สุด
ครับ
มามากที่สุดคือเลข
ครับ
5 ที่เพิ่นการันตีแล้วก็เลข6
ค่ะ
ครับ
เลข1รอก่อนกับเลข2รอก่อน
อืม
เพิ่นมาท่านได้มั่นใจค่ะ
ครับ
5กับ6เนาะ
จ้า คือตัวนี้แหละค่ะที่เพิ่นให้มา
ครับ
จ้า
อันนี้คือถ้าสายบุญ ทำได้โชคได้ลาภแล้วก็คือเลขบัญชีนี่ของทางวัดเนาะครับเนาะ
จ้า ค่ะ
เป็นชื่อวัดได้บ่ครับ
ครับ ครับ
ค่ะเป็น
บัญชีของ
หมายเลขบัญชีจะเป็นชื่อของวัดเลยนะคะค่ะ
มันบัญชีกลางครับผม
ลูกสาวปู่ดำหรือว่าFC ใจบุญนี่เนาะค่ะ
ครับ
ก็อยากมานำเสนอแนวทางเพื่อจะได้บูรณะวัดแห่งนี้แล้วก็จะได้บูรณะ องค์ แม่ศรีปทุมมาที่เพิ่น ข้อเพิ่นหักเนาะค่ะเนาะที่ถูก
อืม
ต้นไม้ล้มทับเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็อยากมาช่วยกันสร้าง หรือว่าผู้ที่เคยถูกกับปู่ดำอยากร่วมสร้างก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อ
บูรณะเนาะ
ครับ
ค่ะ และถ้าเกิดเข้าในรอบนี้อีก บ่ว่ารอบใดล่ะค่ะจ้ะ
ครับ
คือลูกสาวปู่ดำแล้วก็ FC
ครับ
ใจบุญก็ยังสิให้แบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อปู่องค์ดำ
ค่ะก็จะ มาให้แนวทางอยู่วัดนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
วัด
ค่ะ
คำชนนี่นะครับเนาะ
อยู่วัดคำชนนี่ล่ะค่ะจะอยู่ที่นี่ประจำจ้า
ครับผม
อันนี้คือโตจัดได้เลยนี่คือเฮาจัดได้ก่อนเนาะค่ะแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
จัดตอนนี้ได้ก่อนจัดเบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าสิมาฟันให้อีกเน้นๆก็คือวันพระอีกที่หนึ่ง
จ้า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิด FC จะให้นำเสนอ ในตัวของลูกสาวปู่ดำหรือว่า FC ใจบุญนี่เนาะค่ะอยากให้เน้น
ค่ะ
39
อืมครับ
36 นะคะแล้วก็51ไปก่อน 3 2คู่นี่นะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
39 36 51
ตัวรองนะคะตัวรองสำหรับตัวล่างเองคือ76
อันนี้คือตัวรอง
ค่ะ
อืม
ค่ะตัวรองค่ะ
ครับ ครับ
เนาะค่ะ
จ้ะ69นี่ ส่วนตัวนี่ ยัง บ่จัด
อ๋อครับผม
จ้ะ คือมันเป็นเลขไม่สวย
อัน อยากให้เว้าสู่ฟังอยู่ในความ
จ้ะ
ที่ว่าปู่เขามา ประทับร่างเนาะ อันล่าสุดนี่เป็นจั่งใดความรู้สึก
อืมอืมอืม
ครับผม
ก็ค่ะ
อยากถามความรู้สึก
ถ้าปู่เพิ่นลงเนาะจ้ะ เป็นก็บ่แม่นเชิง
ลงโดนบ่ครับผม
แล้วแต่ครั้งค่ะ
อ๋อครับ
แล้วแต่ครั้งครั้งไหนที่ ลูกศิษย์ลูกหา แต่งขันถูกหรือว่าแต่งผลไม้ถูกก็อยู่สามารถอยู่ได้เกือบชั่วโมง
อืม อืมครับ
จ้ะ ถ้าทำไม่ถูกต้องก็ประมาณ15นาทีค่ะ
ครับ
อืม
คือเพิ่น
ปู่ดำตัวหนูเองนี่จะเป็นแค่ร่างผ่านค่ะ
ครับ
อืม
จ้ะ เป็นร่างผ่าน
ครับ
กับบ่แม่นทรงแบบ
บ่แม่นร่างทรง
ไม่ใช่ร่างทรงค่ะเป็นร่างผ่าน ค่ะ
ครับ
อืมร่างผ่านเนาะ
เป็นร่างผ่าน
ครับ
ไม่บ่ได้ทรงแบบ ที่ทั่วๆไปที่หั้นเจ้าเฮ็ด
เฮาบ่แต่งองค์ทรงเครื่อง
ไม่ค่ะ
ก็คือร่างทรงเฮานี่บ่แต่งองค์ทรงเครื่อง
บ่ค่ะ
ก็คือแต่งตัวธรรมดาก็ลงได้
แต่ง ลงได้ค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ
เป็นร่างผ่านของปู่ดำ
ค่ะ ทุกวัน สำหรับ หนูเป็นร่างผ่านเพิ่นเนาะ
ครับ
ทุกวันต้องเอาผลไม้ขึ้นให้ท่านอาจจะเป็นมะขามมะม่วง
ครับ ครับ
อะไรก็ได้ที่เป็นของเปรี้ยวแล้วก็เหล้าขาว
ครับ
เป๊กหนึ่งจ้ะทุกมื้อ
อ๋อครับ
จ้ะ
คันถ้าลงโดนนี่หลายเป๊กบ่ครับ
ถ้าลงโดนที่เคยผ่านมานี่
นะครับ
เหล้าขาวขวดใหญ่2ขวดแล้วก็อีกขวดน้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ
มานี่อัน
แฮงเพราะว่าแฮงเมาแฮงคิว
จั่งสมมุติว่าสองขวดนี่เฮาเป็นผู้ล้างเฮากินเองบ่ เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นเนาะอันนี้ก็
ร่างกินค่ะ
แม่น
ร่างเป็นคนกินค่ะ
คือ โอ้กินเลยแม่นบ่
จ้ะแต่ว่าก่อนที่จะลงนี่ลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นเป็น
ครับ
สื่อ
ครับ
จะมีน้องอีกคนหนึ่งที่เพิ่นเป็นสื่อเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหันบ่ได้อยู่นำกันอยู่คนละหม้อง
ก็คือเป็นตัวซอยก็ว่าได้แม่นบ่
จะผู้นั้นจะเป็นผู้บอกเวลาเพิ่นแต่งขันเพิ่นเฮ็ดหยังก็บอกว่า
อ๋อครับ ครับ
ปู่ถ้าปู่ฉันอะไรก็ช่าง
ครับ
ให้ปู่เอาไปให้หมดนะอย่าเอามาเผื่อร่าง
อ๋อครับ
จ้า แต่ว่าตอนที่ของไปรับขันนี่คือตามใจเพิ่นแต่ขออย่างเดียวอย่าดูดบุหรี่
ครับ
แต่ว่าบางครั้งก็จะมีดูด6ปีนี่เคย6ปีที่รับมานี่คือเพิ่น
อืม
ครับ
ดูดบุหรี่2เทื่อ
อ๋อครับ
จ้าเพิ่นดื้อกะมีตอนให้72นี่แหละ
อันนี้คือ6 ปีแล้วแม่นบ่ผมก็พ้อกันนี่6ปีที่ผ่านมานี่แม่นบ่นี่
ที่ดูดบุหรี่ ใช่
โอ้ยเนาะตะกี้ไปอยู่ไสเฮ็ดให้เฮาแม่คือบ่พ้อกันนะวะ
นะ ก็อยู่วัดคำชนนี่แหละค่ะปกติเนาะปกติตัว
<laughs> อ๋อครับผม
หนูเองนี่ก็บ่ค่อยได้ปล่อย
ครับ
อืม
จ้ะในหลายๆเรื่องเนาะ
แต่ว่า
เพราะว่าก็ย้านนำแหน่กับ
FC หลายผู้หลายคนเพิ่นก็สิสงสัยอยู่ตะกี้ไป
จ้ะ
จ้ะ
อยู่ไสคือบ่พ้อเพิ่น
ก็อยู่วัดนี่ล่ะค่ะก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่วัดนี่ล่ะค่ะ
เออครับผม เอาพอแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เห็น FC ว่าอยู่เขาเจ้าว่าโอ้ยคือจังเสียงไอ้
ครับผม
FC ใจบุญแท้ปู่ดำ
FC ใจว่า
จ้ะ
อะไร
นำเบิ่ง
<laughs> จริงๆ
ทางช่องกัน
คือเบิ่งคอมเมนต์นะ
จริงๆแล้วบ่ได้ว่าโกหกดอกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะบ่เป็นหยัง
แต่ว่า
บัดตานี้
เซฟเจ้าของไว้อะค่ะค่ะ
เซฟกับของค่ะ
FC กันได้เห็นแล้วพันสิอยากเห็นอีกบ่อยๆจังซี่เด้เนาะเฮาก็นำ
แม่น
จ้ะ
เสนอได้เนาะ
ได้
ค่ะ
ก็คือเห็นกันนอกรอบก็ได้หรือว่าบ่บอกเลขก็ได้อยากให้ได้ยินเสียง
นอกรอบก็ มาวัดนี่ล่ะค่ะจ้ะ
อยากได้ยินเสียงจังซี่ก็ได้เนาะ
วันหยุดก็จะมา
ครับผม ครับ
ทุกวันหยุดล่ะค่ะมาวัดนี้
ครับ ครับ
เพื่อได้ซอยสร้างซอยแปลงซอยพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะ ก็ มื้อวันที่15ขอโทษหลายๆเด้อค่ะแต่ไปก็จะ
ครับ
เฮ็ดให้เร็วกว่านี้แล้วก็จะนำเสนอให้เร็วกว่านี้ FC สิบ่ได้พลาดอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ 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 แม่น แม่นครับ
FC ว่าอั่นว่าทางช่องบ่ลงให้ซั่นลงบ่ทันอีหลี
เออ
ครับ
เด้อค่ะ
ถูกโจมตีหลาย
<laughs> จ้ะ
ลง
อยู่
ตอนนี
บ่ทันอีห้ลี
ความรู้สึก FC ผมเนาะแต่ว่าช่องผมบ่ค่อยหมานนะ
จ้ะ
เพิ่นว่าทุนน้อยคันให้หลายโตหลายมันคือทุนมันน้อยแล้วเดี๋ยวนี้มันถูกกินมา3งวด4งวด
จ้ะ เอ่อ
บ้านเฮาก็มาพ้อ พ่อปู่องค์ดำนี่เฮาก็มาเห็นร่างพ่อปู่องค์ดำตอนนี้ทุนน้อยแล้วอยากให้เน้นๆให้อีกนะเอาคักๆ
จ้ะ จ้ะ ถ้าผู้ใด
อืม
เอาผู้ทุนน้อยเนาะ
ถ้าเน้นก็อย่างบอกนะคะ
ครับผม
ขอเป็น3 คู่เนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ จะมี39
39ครับผม
36
36 ครับ
และก็51ค่ะ
51ครับผมครับ
ฝากตัวรองนิดนึงเนาะค่ะเนาะ5บาท 10บาทก็ได้เนาะ
ครับ ครับผมครับตัวละ
คือ 76ค่ะ
76อ๋อครับผมครับ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ เพราะว่า มัน เพิ่นตัวเด่นเพิ่น6อะนะ
อ่าครับ
เพราะว่าซึ่ง6 6 96นี่ว่าหนูว่าเป็นเลขที่ไม่สวยและเป็นเลขที่ออกยาก
ครับ ครับ
แต่เลขตัวนี้ปกติแล้วเคยออกแล้วซึ่งบ่ออก
ครับ
ที่ผ่านมานี่เลขที่เคยออกและยังบ่ทันได้ออกน่ะมันจะกลับมาออกอีกคือเก่า
ครับ
อืม
จ้ะอย่างเช่น27อย่างเงี้ยมันก็
ครับ
ค่ะ
72อย่างเงี้ยมันเคยออกแต่
แม่น
มันบ่เคยมาออกอีกมันก็กลับเริ่มกลับมาออกแล้วจังซี้นะจ้ะ
ครับ
ก็เลยอยากให้ลองจัดมึง
ครับ
76ค่ะ
ครับ
เลขบ่หลายคู่ดอกค่ะมีอยู่แค่4คู่
ครับ
ก็ลองจัดมึงค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมือเน้นก็อีกมือนึงเนาะ
จ้ะ
มือเน้นอีกทีนึงเลยสูตรเด่น
ถ้าวันที่15 ก็จังเอาอีกแต่ว่าอันนี้ก็ไปซื้อไว้จักเล็กจักน้อยซะก่อนค่ะ
ครับ ครับ
จัดลอตเตอรี่ไว้จักเล็กจักน้อยก่อน
เนาะครับผม
ถ้าสำนักใหญ่ๆหั้นเจ้าออกมาแล้วเดี๋ยวมันสิบ่ได้
อ๋อ
ครับ
คืองวดเมื่อกี้
แม่นๆๆครับแม่น
เออครับผม
จ้ะ
ๆครับ
ค่ะ
เราอยากให้พ่อปู่องค์ดำนี่เว้ากับอัน FC นะว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนเงินรายได้ที่จังสมมุติว่า
ค่ะ จ้ะ
ผู้ถืกหน่อยก็ทำหน่อยผู้ถืกหลายก็สิทำหลายเนาะเอาก็คือบัญชีกลางของวัดป่าคำชน
จ้ะ อัน จ้ะ ที่มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะที่ก็ของมาเปิดตู้นี่ก็อยากช่วยเหลือทางวัดคำชนเนาะค่ะวัดป่าคำชนนะคะ
ครับผม ครับ
ที่ปล่อยตัวเลขนี่ บ่ต้องการที่ว่าอยากเอาเงินมาเป็นส่วนตัวของตัวเอง
ครับ
ก็คือถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะ
มีกำลังซื้อ
ก็ ค่ะมีกำลังซื้อแล้วก็ถ้าได้ของปู่ดำไปแล้วก็
ครับ ครับ
นี่เด้อค่ะเด้อหมายเลขบัญชีตัวนี้ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
โอนเข้าได้เลยทางวัดโดยตรงค่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วมี FC ผมเนาะเพิ่นขอเบอร์โทรมาจั่งซี้ผมบ่ทันได้รับอนุญาตก็บ่กล้าให้
อืม
จ้ะ
แต่ว่าส่วนเบอร์โทรนี่สงวนลิขสิทธิ์เนาะ
เป็นเพิ่นก็
แม่นบ่พ่อปู่องค์ดำหรือจั่งใดครับผม
ก็ ถ้า กะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเด้อ
เป็นอันนี้เป็นสิทธิ์ของ
ก็
จ้ะ
พ่อปู่ตัดสินใจ
แม่น
ก็อยากให้อยู่ค่ะก็อยากให้
อีกทีหนึ่ง ครับ
ก็เลยมาถามก่อน
อยู่แต่ว่า เดี๋ยวจะลองสัก2-3งวดก่อนเนาะค่ะเนาะ
อ่าครับ
อ่า
จ้ะเพราะว่าตัวร่างเองก็มีงานเพราะว่าค่ะ
ครับ ครับผม
จ้า
ถ้าโทรไปแล้วมันช่วงทำงานเนาะเพราะว่ามันมีแค่วันหยุดวันเดียวจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อครับผม ครับ
ถ้ามี FC มีอิหยังคุยกับทางช่องได้เด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวทางช่องก็จะบอก
ครับ ให้คอมเมนต์ไว้เนาะคันสิถามอันใดเกี่ยวกับพ่อปู่องค์ดำนี่เนาะร่างเพิ่นก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็คอมเมนต์ไว้เนาะ
ค่ะคอมเมนต์
ค่ะ
แล้วก็สิไปไล่เมืองเนาะ
ไว้ได้ค่ะ จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวทางช่องจะมาบอกหนูเองค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากมาพบหน้ากันก็มาทางวัดได้เด้อค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ครับผมครับ
ค่ะ
สำหรับมี
อันนี้เนาะก็สำหรับแนวทางของปู่ดำเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็
ค่ะ
คือชัดเจนแล้วเนาะ
ครับ
FC ใจบุญเพิ่นก็
ครับ
ชัดเจนให้แล้วเนาะค่ะสำหรับ FC ผู้ที่สิไปจัดก่อนก็จัดได้เลยเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ สิรอมื้อย้ำอีกเน้นอีกที่หนึ่งก็คือวันที่15เนาะค่ะ
ค่ะ
จ้า ตามที่ FC ใจบุญเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเห็นหน้าค่าตาเพิ่นแล้ว
ครับ
อืม
<laughs> เพิ่นก็ผู้งามงาม
FC
ครับ
FC มันเห็นเลย
<laughs> ค่ะ ใจบุญแล้วก็
ครับผม
อือ
หน้าใจดีค่ะ
ครับผม
อืม
ตามที่ ลงให้เบิ่งน่ะเลยค่ะ FC ค่ะก็เป็นแนวทางไว้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางที่ FC ใจบุญเพิ่นให้เนาะค่ะก็ให้ใช้วิจารณญาณเบิ่ง
จ้า
ครับ
หลายๆเนาะค่ะ
ครับ
ก็ตัวเลขก็บ่ได้เมฆขึ้นดอกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าเห็นตัวหนังสือของปู่ดำแล้วน่าจะจำได้เนาะค่ะเนาะจ้ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์เนาะ
เพราะ จ้ะสัญลักษณ์ของปู่ดำอยู่แล้วตัวหนังสือก็
เป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
เอกลักษณ์ของท่านอยู่แล้วว่า เราบ่ได้เมฆขึ้นมาเพื่อจะเอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าก็เป็นของจริง ที่ผ่านมา3งวดก็คือแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ
จ้ะ
แต่ว่าของเฮานี่ช่องเฮาก็มีแต่สายบุญเนาะก็คือสิบ่มีผู้ใดเข้ามาว่ามา
ค่ะ ค่ะ
คอมเมนต์ด่ากันเนาะถ้าจั่งใดก็
จ้ะ
ครับเว้านำกันม่วนๆดีๆเนาะพี่น้องเนาะครับ
จ้ะ ที่มามื้อนี้ก็เพื่อมา
ผู้
อยากทำบุญน่ะค่ะ
ผู้ถูกน้อยก็อย่าไปว่าผู้ถูกหลายเด้อ
ค่ะผู้ใด จะว่าจะไอ้นี่ก็อย่าว่าเถาะเนาะค่ะเออ ตัวนุชเองเนาะค่ะเนาะหนูเห็นFC ผู้หนึ่งเนาะค่ะอันนี้เว้าฝากไปถึงแหน่เด้อค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
ที่สวดคือมันเป็นการมักส่วนตัวของเจ้าของ
ครับ
น้ำเงี้ยวทำไมถึงสวด
ครับ
ถ้าหนูสวดน้ำเยี่ยวนี่หนูถือว่าเราจะทำอะไรก็ช่างถ้าสวดน้ำเงี้ยวมันจะสำเร็จลุล่วง
อ๋อครับผมก็
สวดน้ำเงี้ยวไม่ใช่มาขอเลขขอเบอร์แต่สวดให้ค่ะสวดให้เฮาเฮ็ดอิหยังก็ได้เฮ็ดอิหยังก็ช่างขอให้สำเร็จจั่งซี้นะจ้ะล่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ดีถ้าเฮาสวดน้ำเงี้ยวนะคะ
เออ ก็คือถูกโฉลก ครับ ครับ
หน้าที่การงานอิหยังที่นั่นเนาะค่ะถ้าจะมีภัยอิหยังมาถึงตัวจั่งซี้เราสวดน้ำเงี้ยวนี่มันจะผ่านพ้นไปได้ทุกอย่าง
อืมครับ
เพราะว่าผู้ที่สอนเพิ่นสอนมาแบบนี้แล้วเจ้าของก็มีความเชื่อ มีความมักในส่วนตัวก็เลยสวดค่ะ
ก็คือสวดตามครูบาอาจารย์ก็ว่าได้
ใช่ค่ะบ่ได้สวดที่มาสวดบ่ได้ขอเลขเด้อค่ะ
อ่าครับ อ๋อครับผม
ขอเลขนี่
อ๋อครับ
คือต่างหากค่ะจ้ะ
โอเคครับผมจะได้กระจ่างใสกันไปเนาะ
จ้ะ อืม
ครับผม
ค่ะ <chuckles>
มีฝัน กับไก่มีอันใดสิถามอีกบ่น้อถามพ่อปู่อีกบ่เอา
จ้ะ ถามได้ค่ะ
FC มีหยังสิถามถามเข้ามาเด้อ
<chuckles>
ใส่คอมเมนต์มาเลยเนาะค่ะ
คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจังสิไปตอบให้ดอก
ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าทุกคอมเมนต์พ่อปู่องค์ดำหรือว่า FC ใจบุญเห็นทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ค่ะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
ถ้าจังแม่นถ้าจังใดก็คอมเมนต์ไว้ครับผม
จ้ะ ถ้าอันใดบ่ดีบ่ควรก็
ครับ
ขอโทษขออภัยแหน่เด้อค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าอันใดดีก็ ยกยอแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่ชมมาเด้อค่ะเด้อ <chuckles> ค่ะ
ครับสามช่องนี่ถ้าคอมเมนต์ใดมาด่ากันหรือว่าบ่ดีมันสิลบออก
<chuckles>
ลบออกเลยเนาะ
ไปโดย อัตโนมัติครับผมตั้งไว้
อ่าแม่น
ค่ะ
แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
ลบออกอัตโนมัติเลยเพราะว่า
ครับผม
บ่ให้ถึงกับมือไอ้ผู้เพิ่นใจบุญใจดีให้เราแม่นบ่
แม่นครับผม
ค่ะ
ค่ะถ้าถึงมือถ้าถึงเพิ่นเห็นแล้วมันก็บ่สำบายใจเนาะค่ะ
ครับแม่น
จ้ะ
เนาะค่ะ
ครับผมแม่นเพราะ
จ้ะ
มันก็เป็นกำลังใจแม่นเป็น
ว่ามันเป็นสาธารณะ
ค่ะ
เพราะมันเห็นทั่วโลก
กำลังใจ
เพราะว่า
เนาะมันไปทั่วโลก
มาก็อยากมาช่วยมาสร้างเนาะค่ะเนาะ
แม่นเว้าดีๆเว้าม่วนๆนำกันครับ
เราบ่มีปัจจัย
ค่ะ
ผม
เราบ่มีปัจจัยแต่ว่าเรามีแนวทางก็เลย
ครับ
แม่นค่ะ
เอาแนวทางมาช่วยทาง
ค่ะแม่น
ครับแม่นครับ
วัดน่ะแหมค่ะค่ะ
ก็คือเป็นแนวทางให้ก็ให้ใช้วิจารณญาณเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นว่าอั่นเพิ่นให้บ่ถูกแล้วสิมาว่าให้เพิ่นเพิ่นให้ถูกแล้ว
สมาดาจ้ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
มันบ่แม่นเนาะค่ะ
ก็คือมัก
แม่น
ก็จัดน่ะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านคือจั่ง
ค่ะ
อืม
เจ๊จินดาว่าล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้ามักก็จัดถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะ
กับการ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนี่สร้างนี่เพิ่นบ่ให้สร้างผู้เดียวตั่ว
อืม แม่นค่ะร่วมกัน
แม่นไปซื้อเพิ่น แม่นมันต้องร่วมครับผม
ทำบุญค่ะค่ะ
การสร้างเฮ็ดหยังก็อย่าเพิ่นสิคันพิมพ์ซองเพิ่นก็สิพิมพ์หลายๆ
จ้ะ ค่ะ
ครับ
ก็ฝากสาย
เพิ่นก็สิ
พญานาคเนาะค่ะเนาะสายนาค
แม่นครับผม
มาร่วมทำบุญอยู่วัดคำชนเด้อค่ะเด้อค่ะ
ครับ ก็คือบอกบุญไปเนาะก็อยากมาร่วมมาสร้างนำกันชาติหน้าก็สิได้มา
ค่ะ ค่ะ ก็ ผู้ที่โอนมาทำบุญ
ง่องแง่งง่องแง่งกันอีก
ผู้ที่โอนมาทำบุญหนูก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เออครับผมครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับ